สวัสดีค่ะพี่น้องคะ
ตีละ
มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับแม่น้องนีน่า USA
แต่มันน่าสิใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าปีนี้คือยังต้นใหญ่แท้วะ
นะคะ มื้อนี้ค่ะสาวหวึ่งกับสาวแห้งนะคะสิพากันมาหา บักส้มน้อยเด้อค่ะ
เออ
หรือว่าแอบักแอปเปิลน้อยเฮานี่ล่ะค่ะส้มสะใจที่สุดเลยค่ะพี่น้องคะ
ส้ม นี่ละแซ่บเลย นั่งลง
ไปค่ะ ไปซอยแม่น้องนีน่ากับสาวหวึ่งเก็บแอปเปิลน้อยมาจิ้มแจ่วเด้อค่ะพี่น้องคะ
อืม อืม แซ่บ อ่ะลองลง
เอาใส่แก้ว
อืม อืม เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง มากินแอปเปิลหน่อย แซ่บปะยัง อืมดาคันแม่นตำกำลังแซ่บเลยดาเอ้ย
บ่ตำมันบ่มักตำ
นางบอกว่านางบ่มักตำ มาเก็บก่อนเด้อพี่น้อง
บ่ฟิน
แล้วเนี่ยลวกเต็มๆเนี่ย แอปเปิลน้อยนะคะแซ่บปะยัง
แดกทรงเครื่องว่าติ
อืมปลาแดกทรงเครื่อง โอ้ย สิไปนั่งกินกับนางอยู่ ดาไปเบิ่งต้นใหญ่เบิ่งดา
นะ
ไปไป เขาลองไปเบิ่งต้นใหญ่เบิ่งพุ่นไป
ไป
มามา มันหน่วยใหญ่บ่
บาท
มามามาเบิ่งนี่กัน เนี่ยเขากำลังไปย่างเก็บต้นใหญ่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เออหน่วยใหญ่ว่ะดา ให้จะได้เขาสิปีนฮอดนะ
ส่วนใหญ่
มันก็ซ้ำกันนั่นล่ะ
ส่ำกันละ
มันก็ซ้ำกันเนี่ย เก็บเอาก่อนเนี่ย
กองลง
นี่
โอ้สมขนาดเลย
กูยังบอกมึงแล้ว
เป็นตะขี้ไหลดีแท้วะ
อือฮึ เอากองลงกองลง เวลาเห็นบ่ครับพี่น้องคะหน่วยน้อยๆเด้อ นางตัวสูงกว่าเด้อ
เฮ้ย แขนยาวได้เปรียบเว้ย
เออนางแขนยาว นางตัวสูงกว่า ต้นน้อยๆก็มีดอกปะหน่วยเท่ากันดอกนะ
เท่ากัน
หน่วยเท่ากันล่ะเฮาบัดนี้เฮาไป เก็บต้นเตี้ยดีกว่าคือจังบักยมบ่ล่ะนะคือบักยมเลยนะ
เออ
แม่นบ่
บ่มันคือหมักไอ้มันคือมะขามป้อม
เตี้ย
เออ หน่วยมันคือหน่วยมะขามป้อม
เก็บเอา นางตัวสูง พุ่นล่ะ ไป
เดี๋ยวมาพ่วงหนึ่ง
ได้มาพวงหนึ่ง นางตัวสูงอีหลีล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำลาย
ร้อยห้าสิบเจ็ดละจ้าบ่สูงดอก
เสาะ พุ่นล่ะ ไปไปนางเจียวค่ะไป ฟินเป็นหยัง บ่นั่งกินของเฮา โอ้ยดกเป็นหยังเนี่ย
ดกดกคักอยู่
ไปเฮานั่งกินเฮาอื้อหือน้ำลายแตกเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้บัดบัด
ฝรั่งยัง
บัดสิกินกะนี่เด้อบังเซตจ้า
<laughs>
นี่ละบังเซต
โว้ยสมอีอีพ่ออีแม่เด้ออืม
น้ำลายแตก
ให้นางกินก่อนให้นางกินก่อน
ไอ้กับกับพี่ว่า
<laughs> ให้นางกินก่อนเจ้าของได้คุย
จกเร็วๆตีมือมันอยู่นี่มันจกมันมาถกจักเทีย
<laughs> อืม อืมอืมส้มดาส้มสะใจ
ไปอีแม่
เห็นบ่
ตาหวาน
แม่นบ่ส้มสะใจ
อู้
ส้มแห้งแม่นบ่
สมแล้วเนาะ
อืมอืมพี่น้องเอ้ยนี่ก็ต้นมันเด้อเนี่ย นี่ต้นมัน
ค่าต้นจ้ะหากินเมียง
หากินแมงใต้ต้น
อืม
ฝรั่งย่างมาถามว่าแค่บ่ก็บ่แค่เด้อเฮา <laughs> โอ้ยด่า
แค่อยู่จ้าแต่บ่งืด
แต่แค่อยู่บ่เงินเจียวบองเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืมเอาเอาจัดเต็มๆคำใหญ่ๆอื้อหือโอ้ยส้มดีเนาะ
อืม อืม บริหารแขวจ้ะ
ส้มดีเนาะ
บริหารแขวเบิ่งตาเด้อจ้ะตาหวานหวาน
ตาหวานหวานบ่
ไป ไปสนใจตาหวานกันมาทางนี้เด้อแน่
เอ้ยพูดแล้ว <laughs> คักเนาะกินไต่ส้มเลยเฮาเอ้ยกินไต่ต้นว่าซั่นต้นหน่วยแอปเปิลน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
มากินเมียงจ้ะ
มากินเมียงน้ำลายแตกน้ำลายไหลตาม กินเมียงอเมริกาพี่น้อง
แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ หากินเมียงบัดแอปเปิ้ลได้กะปิหวานมา
อือหือ
ได้แก้วส่งเครื่องมาเอามาคนละมุมไอ้แก้วเหล้าน้องบัว
อืม
กับกะปิไต้เอามาผสมกันกอดกันดีเป็นยังมึงดู
กะปิ เซ็ตส่งเฮาเนี่ยล่ะ
เขา เขาเนื้อ
อืมบ่ได้เซ็ตบันไดไกลเซ็ตส่งเฮาเนี่ยล่ะ
หมกเซ็ตจ้าหมกเซ็ตอืม
อื มเย้ยเอาดาดาดาคำใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย
เบิ่งเบิ่งอีแหงมันสิกิน
นะ
อืม
ต่อยคำใหญ่ๆเด้อ
อืมอ่าคำกว้างๆอ้าม
อื
อืมเดี๋ยวมันก็ไปพาเขียวมือน
ม
ที่ไปว่าแก้วเหมือนอันมากินสม อืม
ฟินหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
อืมคำใหญ่ๆเนี่ย
อืมคำใหญ่คำใหญ่
คือจั่งบักยมบ้านเฮาบ่จ้ะนี่
อืม
แอปเปิลน้อย
โอ้ยกะปิกูหลุดซะเนาะ <laughs> มันละหมุนเป็นตะลุด
อืมเอา อืม อืม
<laughs> มาจ้ะมา
อืม
อืม อืม
เนาะ
จัดใจ
แซ่บบ่ กูบอกมึงแล้ว
เสร็จปั๊ม
อืม
ก็เป็นหยังหรอกแต่ฝุ่นมันเกิดรุ่นเฮา
<laughs> บ้านๆแม่นบ่
อืมฝุ่นมันเกิดรุ่นเฮาเสร็จ
เบิ่งติล่ะหน่วยน้อยๆเนี่ย สมปานหยัง
อืม แก้วบ่เผ็ดอ่อยมากเผ็ดนี่
อืม เตี๋ยเปิดแหน่
นี่นี่เสร็จ
แต่มันเข้ากับกะปิหวานมากเลยนะ
เขา
อืม
ผู้ขายกินเผ็ดบ่ได้
อืม
น่าแล้วเล่าจ้าได้กินบักพริกบ่ได้
อือฮึ
กินได้อยู่แต่บ่เผ็ดครับ
อืม
เบิ่งตาโลด มึงเกิดบ่ขึ้น
เงินก็บ่ขึ้น
มึงจม
แจ่วมีสองแจ่ว
โอ้ย
อืม
จม
ส้มคักเพิ่น กินกับกะปิหวานเข้ากันดีปานหยังนะ
ใหญ่ผู้บ่าวยางมาเด้
อืม
เขาคือสิเขาคือสิว่าอ่อนซ่อนเขาเนาะแต่สมตะหวานใจ
อืม
ที่ไหนได้ข่อยกินหมากส้ม
<laughs> อืม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
อืม
อ่อนซ้อน เนี่ย
อืม ข้าวกินหมึกย่อมกับปลา ผู้สม
มึงอะสมบ่สู้เลยมึง
อืมคนลุก สมแห้ง แต่ว่ากับกะปิหวานนี่เข้ากัน
อืมกับกะปิหวานนี่เข้ากันคัก
อืม
เอาปลาแดกนะคะ จุ๋ยปลาแดกนะ
ปลาแดกปลาแดกนางฟ้า
มาเด้อ โอ้ยหน่วยหน่อย
เห็นปะ ของของยังนี่ ของแม่จ๋า
อือหือ
โอ้เผ็ดเป็ดอะไร
อืม แซ่บเนาะมึง
มันใหญ่จังหน่อย
นี่ล่ะนี่แหละต้นนี้แหละดา
มันใหญ่จังหน่อยจังกลมกลม
อืม
อ้าดกขนาด
เนาะ แม่นอยู่ มันใหญ่อีกหน่อยนึงดา มันสิใหญ่อีกหน่อยนึงเด้
แม่มันยังบ่ใหญ่
มันยังว่าใหญ่แห้งแต่กะปิหวานนี่เข้ากันดีมากเลย
อืม
เนาะ ตุ้ยคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่แหละกูเล่นไปเอา
อืม <laughs> ไปติดอยู่ซีเอโทเด้อ
อืม กินในกลุ่มเด้อมึงเจ็ดร้อยไปเด้อมึง กระปุกนี่
<laughs>
เจ็ดร้อยไปเด้อมึงเจ็ดร้อยเหรียญเนี่ยว่ามันเจ็ดร้อยไทย
อืม <laughs> เบิ่งเด้อค่ะกระปุกนี่เจ็ดร้อยเหรียญเด้อค่ะก็ประมาณอันเกือบสามหมื่นสองหมื่นกว่าพี่น้องกะปิกระปุกนี่นะคะแล่นไปเอา
ความโง่เจ้าของ
อืมเกือบบ่ได้พ่อนาอันลูกนาผัว
อย่าไปสิบแจ้งตาดิ
เออ
ไอ
เกือบบ่ได้
เขาเขาเอาเอียงเกาะ
อืม
ทำทายยางมาจกถุงผู้เบาไปยืนไปยืนนัด
เออ อืม
นัดทาเอาไอ้
กะปิ
ไอ้กะปิอันนี้ล่ะเพราะว่าญาติฝากมากกับไปขี้โกนี่ไปอยู่ดาวเท่าไอ้เสียโด
อืม อือฮึ อือฮึ
บัดที่นี่ไอ้เขาเจ้านัดสองทุ่มแต่ว่าเขาเจ้ามาสามทุ่มสาวบึงก็เลยยืนอยู่ผู้เดียว
อีเบิ่งนี่ก็ยืนท่า
เออยืนถ่าถ่าของบัดนี้ผู้บ่าวจกทงยางมาทำท่าเฮ็ดมีดมีดพก
อือฮึ
รถจะตีนเฮาอุ้ยแม่ทันว่า
อืม
มีดตกแม่ทันว่า
อืม
ขอเออของตกบัดนี้วึงตกใจแล้วเว้ยหันซ้ายหันขวาตั้งใส่สุดทำงาน
อืม
บัดนี้นี่เขาเลยก้มลงจับ จับเอามีดแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ย่างหนีบัดนี้นี่กลับขึ้นมาอีกหานาทีกลับขึ้นมาอีก
อา
เธอมีซิมการ์ดโทรศัพท์บ่ว่าหั่นว่า
อืม
ฉันขอยืมแน่ว่าหั่นว่า
อืม
ฉันสิใช้โทรศัพท์ฉันว่าหั่นว่า
อืม
มือจกถุงพร้อมกะว่ากูมีมีดสิคู่เท่าใดบุ
อืมมึงต้องให้กูนะอืมเดี๋ยว
อีเพิง อีเพิงย่าน
อันนี้นิทานแม่นบ่คะเนี่ย
เรื่องจริงจ้ะ
อืม
เรื่องจริงเพิ่งเกิด
เพิ่งเกิด
นี่ละอัน
สดๆร้อนๆ
บัดนี้นี่ก็เลยอีเวิงย่าน
อือฮึ
ก็เลยแล่นหาฝรั่งให้เขาซอยบัดนี้ก็ย่างน้ำก้นอีกย่างน้ำก้นไปก็เลยบอกฝรั่งว่าเธอเธออย่าฝ่าไปเด้อฉันอยาก
อือฮึ อยู่เป็นหมู่ฉันก่อน
อืมเขาย่างน้ำมาเนาะอยู่เป็นหมู่เขาก่อนอันนี้ประมาณสามทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วจ้ะ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ
เกือบสิบ่ได้พ้อสาวเบิ่ง
ว่า อืม
เกือบสิเหลือแต่สาวเหลืองสาวเบิ่งในตำนาน
ก็จิเลยซื้อ
ด่าโอ๊ยมึง
มึงสิกินใบมันบอกสิ
อะมามาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวเห็นตาบานมันปะจ๊ะเดี๋ยวเห็นตาหวานบ่
สมคักสมแน่แซ่บหลาย
ไอ้แล้วที่นี่สตอรี่ยังหมดแล้วเนาะ
อ้าวยังบ่ทันจบเอา
บ่
ฟังต่อ
กับมึงขาดเครื่องก้อนมึงหัน
อืมโอเค
มึงโฆษณาก่อนเด้
<laughs> พักเบรกโฆษณานะคะ
เออมึงไง <laughs> บัดนี้นี่ สามทุ่มสี่สิบห้าสาวหวึงจอดรถไว้ใต้ห้าง
อะฮะ
บ่รู้บ่เคยเข้าในเมือง
อือฮึ บ้านนอกเข้ากรุงว่าซั่นเถาะ
บัด แม่น บัดนี้นี่ร้านห้างเขาปิด
ปิดหมด
ปิดเบิดประตูบังจอดรถก็ปิด
อือฮึ
เขาจะออกมา สามทุ่มห้าสิบแปด ก็มาฮอดเขาเจ้าบัดเขาเจ้าสิว่า มาก่อนเวลานะครับเนี่ยว่าซั่นว่าปัด
อืม
ก่อนเวลาหามันหยังนัดตั้งแต่สองทุ่ม
อือฮึ
เพราะว่าอีเบิ่งเลิกงานนะ
อือฮึ
เลิกงานไอ้ทุ่มหนึ่งเราต้องใช้เวลาขับรถชั่วโมงหนึ่งนะไปเอาเพราะว่าเขาเจ้าลงเครื่องสินะ
อือฮึ อือฮึ
ของฝากมาจากเมืองไทยก็สิว่าก็สิได้เขียวขึ้นไป
ต้องว่ากะปิใน ในตำนานว่าซั้นเถาะ
อืม
กะปิ กระปุกละเจ็ดร้อยเตี่ย
อืมบัดนี้
เหรียญนะคะ
บัดนี้ ได้ของแล้วสิฟ้าวเมือ ย่างจ้ำที่รี่ที่รี่ไปเลยจ้า
อืม
ตั้งใจได้แล้วของฝาก
อือฮึ
สิสิฟ้าวเมือย่างไอ้ปากิโกะ
อือฮึ
กับน้ำพริกกะปิ
อือฮึ
บัดที่นี่ไปฮอดจ้าประตูปิด เอารถออกบ่ได้
<laughs>
บัดนี้กลับขึ้นมา
หวึ่งเอ๊ยหวึ่ง เตี่ย
พี่บ้ามีดพกก็ย่างอ้อมอยู่คือเก่า
<chuckles>
บาดที่นี่ก็เลยเกิดการอ่าเสียหายหลายอย่างจ้ะ
อือฮึ มีหยังแหน่คะเสียหาย
เสียหายไอ้กระทั่งถือไอ้ถือถุงกะปิกับถุงปากิโกะแม่จ้าเขาใส่ถุงขยะนั่นไหม
อืม อือฮึ
บัดนี้ใส่ชุดทำงาน
อือฮึ
แล้วก็อ่าแล้วก็ไอ้กระเป๋าสะพายเนาะ
อืม
เขาว่าเป็นคนสัญจรมาแต่ไทยเขาเขาเอิ้น
<chuckles>
homeless นะ
อือฮึ
เขาเขาเขาบ่อยากเว้านำจ้าหาฝรั่งเขาบ่อยากเว้านำ
อืม สิหาคนช่วย
อืมหาก็ทอย
บ่มีไผอยากเว้านำ
อืม โรงแรมล็อบบี้เขาก็ปิด
อือฮึ
เปิดบ่ได้ โทรศัพท์ก็แบตหมด
อือฮึ
บาดที่นี่
เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
ก็เลยมีโรงแรมหนึ่ง ไอ้ คนคนพักอยู่หั่นน่ะเขามาเขามาใส่รหัสเปิดเลยเข้าไป ก็เลยขอยืมอ่า ขอยืมไอ้สายชาร์จเขาเจ้าชาร์จจ้ะ พอแบตหมดแล้วเลยโทรหาสามี สามีเลยจองโรงแรมให้คืนละสองร้อยห้าสิบ
อือฮึ
แล้วก็อ่าแล้วก็เอิ้นอ่า Uber แท็กซี่
แท็กซี่
ให้ไปส่งโรงแรม
อือฮึ
ค่าแท็กซี่ค่า Uber ค่าน้ำมันรถไปกลับ แล้วค่าไปเอา
ของ เอารถ
ค่าไปเอารถออกอีกเพราะว่าจอดเมื่อคืน
อือฮึ
แล้วก็หลังจากที่สิมา ไปแวะซื้อกับข้าวจ้ะเนื้อสด ประมาณสามสิบกิโลได้ สิเอาไปเตรียมไว้ทาเฮ็ดกับข้าวไปถวายเณรนะ บูดเมื่อจ้าประมาณเกือบสี่ร้อยเหรียญ
<chuckles>
ก็เลยเป็นตำนานจากกะปิกะปินี่เลยกลายเป็น
ตำนาน
กลายเป็นอ่าตำนานแบบว่าเจ็ดร้อยจ้า
กระปุกละเจ็ดร้อย
อืมกระปุกละเจ็ดร้อยกินให้คุ้ม
กินให้มันคุ้มกินฮอดพลาสติกนำเด้อยำเข้าไปแพงคักแพงแน่โพดนั่นล่ะเทื่อหลังมึงจำไว้อย่าไปเอาอีก
<laughs> มันมันดานหัวจ้ามันกำลังขึ้นฟังมาเด้อกำลังขึ้นอีแหมกำลังขึ้น
คุยเอาคุยเอาเด้อ
อืม
ฟังนางเว้า
เออ
เพลินค่ะ
ก็เลยว่า
เขียดแท่นหมู
ก็เลยว่า เป็นอุทาหรณ์เด้อจ้า
อือหือ
กลางค่ำกลางคืนผู้ใดนัดยาเป็นนัดดาวเท่า
อืมอย่าไปเด็ดขาด
อย่าไปเด็ดขาดอย่าไปผู้เดียว อันตรายจ้าบัดที่นี้พ่อพ่อกลับมาหอดบ้านซัวเสียวรถออกได้ห่างเปิดบ้านบ่ายโมง
อือหือ
บัดพ่อคำมามีข่าวว่า คนถึกแท่งจ้ะ
อือหือ
เกียบมันเหลือแต่ซื้อ
เก็บจะเหลือชาลาชายาสาวบึง
อืมเกียบมันเหลือแต่สายญาสาวบึงสาว YouTube
สาวยาสาวบึง
สาวบึง YouTube
ยูทูบเบอร์จ้ะ
ยูทูบเบอร์เด้อเอิ้น
เออยูทูบเบอร์
อืม
ก็สาวบึงสาวอันเอียงนะอันหินเหียนจ้ะ
อืมผู้ใดมันใส่เหียน
<laughs> กูมักชื่อนี่
ไม่ใช่เหียน
อืมกูมักชื่อนี่ฮิตเหียนอ่ะ <laughs> อืมฮิตเหียนมิสซิเหียนค่ะแต่มักนางเอิญนั่งฮิตเหียนนะคะ
ฮิตเหียน อืมเอา
พี่น้องเอ้ย
แซ่บจ้ะแซ่บ
เว้าไปนำคุยไปนำเบิ่งจิล่ะ
จ้ะ
แซ่บหลาย
จะเจริญเติบโตไปหนาเนาะกินยังกระแซ่บ
แม่น ฝรั่งก็สิตกใจมื้อนี้มาเฮ็ดหยังสองสองคนเนี่ยเอิ้นเขามากินนำแหน่ดาจกปลาแดกบ่ค่ะสะพอนว่าโอ้สะพอนนี้กูว่าแล้วไอ้เปิ้นมันสูญพันธุ์กับหมู่นี่เองล่ะวะ <laughs>
<laughs>
มาเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆตุ้ยใหญ่ๆเด้อค่ะ
อืม ว่างโอ้สม
อือฮึอย่าปากเด้อคนย่างผ่านเอิ้นเอิ้นเขามากินนำแหน่เขาส่องเบิ่งเฮาบ่ดา
ว่า
จ้ะ
พ่อผสนผสนใจอืม
มันก็ฮอดบ่สนจ้ะ มันก็มีมารยาทอยู่จ้ะ
อืมหน้าเบิดอยู่ทั้งฟ้า
อืม อืม <laughs>
ฉันทวงแน่ก็สิดีใจอยู่ดอกว่าสิได้นำเสนอนะ
อืมเขาบ่ทักจ้ะ
เขาบ่สนซ้ำน้อยเนาะ
<laughs> ดา ดาเบิ่งส่ง
ถามเขาแหน่ถามเขาแหน่
ดาเบิ่งส่ง
เจ้าบ่ถามเขาเลยเนาะ
ดาเบิ่งส่ง
ฮะ <laughs> วิตามิน
วิตามินทั้งนั้น
วิตามินมันเกิดรุ่นเฮาดอก
เบิ่งติล่ะมือ
อืม
ลุยคักเนาะ
เว้ยแซ่บ
ไปไปกินต่อเฮาแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะ
เป็นจังไดค่ะฟังอัน story เรื่องราวของสาวเหียนเกือบสมชื่อสาวเหียนในตำนาน
เออ แม่น
เกือบบ่ได้มาเป็นยูทูบเบอร์ในกันแล้วบัดเนี่ย
ลูกก็ฮ้องกระบวช
เออลูกก็หางกระบวช
เฮียเป็นบ่ได้มาส่งเขาเน่น
นั่นไง
อืม สามีเครียดให้อยู่สามมื้อ
อืมบ่ปากนำ
อืมเขาเป็นห่วงเข้าใจอยู่
อืม ทั้งเป็นห่วงทั้งเสียเงิน
อืม
บ่เคยกินติกะปิอ่ะ
อืม
อืม แม่นบ่ล่ะซ้ำเติมนางเด้อค่ะ แต่ก็เป็นห่วงนางคือกันล่ะ
แต่ก็อยาก แต่ก็อยากเนาะ
อืมแต่ก็อยากเนาะจำไว้เด้อกะปิเจ็ดร้อยนะ
<laughs>
สองหมื่นกว่าค่ะกะปิเนี่ย
แม่น
เออ
สองหมื่นกว่าจ้าเจ็ดร้อยเหรียญ
เจ็ดร้อยเหรียญ
ให้ถึงอยู่ว่ะ
ถึง
แม่นบ่
ถึงสองหมื่นกว่า พันเหรียญเอ่อพันเหรียญกะ
อืมห้าร้อยห้าร้อยกับพันห้า
สามหมื่น อืมอืม
ห้าร้อยกับหมื่นห้าร้อย
ตัวนี้สามสามแล้วเหรียญสามสามสามแล้ว
เออเนาะ
อืม ตัวนี้
แม่นแม่นความมัน แม่นความมีแหง
แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้องเด้อ